งานซับคอนไทยแลนด์นะครับมาพบ ผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับมาหาความรู้นะครับว่าผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยมีนโยบายการจัดซื้อยังไงนะครับเราจัดงานเต็มพื้นที่ ของไบเทคนะครับงานนี้เป็นงานชิ้นส่วนอุตสาหกรรมซับคอนไทยแลนด์นะครับซึ่งจัดร่วมกับทางด้านอินเตอร์แมคนะครับเป็นงานเกี่ยวกับทางด้าน แสดงในเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องจักรนะครับเรียกว่ามางานเดียวเนี่ยได้ผลประโยชน์ทุกๆเรื่องราวของธุรกิจที่ท่านเกิดขึ้นมานะครับภายในงานนอกจาก Buyer Village นะครับที่เป็นส่วนของทางด้านผู้ซื้อนะครับมาบอกนโยบายแล้วก็ยังมีสัมมนานะครับณปัจจุบันเนี่ยสัมมนามีมากกว่า 30 หัวข้อนะครับที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมนะครับเรียกว่ามางานเดียวพร้อมทุกอย่างนะครับมาช้อปปิ้งชิ้นส่วนมาดูเทคโนโลยีเครื่องจักรนะครับมาหาความรู้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามางานนี้นะครับมาชมงานนี้นะครับเปิดพร้อมรับนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมที่กำลังเริ่มกระเตื้องและดีขึ้นด้วยครับ